สวัสดีครับ จากบริษัท Wannakarn Medical ครับ ผมนพรัตน์เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทนะครับ เดี๋ยววันนี้กับผมนะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปรับชมกันว่าวิธีการเลือกซื้อเตียงไฟฟ้านะครับ ให้ตอบโจทย์กับผู้ป่วยนะครับ ให้เหมาะสมกับผู้ป่วย มีวิธีในการเลือกซื้ออย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยครับ ครับผมวิธีการเลือกซื้อเตียงผู้ป่วยนะครับ ไฟฟ้าให้เหมาะสมกับผู้ป่วยนะครับ มีดังนี้ครับผมนะครับก่อนอื่นต้องดูก่อนครับว่าผู้ป่วยนะครับ ต้องการใช้เตียงประเภทไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาตอบโจทย์ทีละรุ่นเลยนะครับผม รุ่นแรกครับจะเป็นเตียงสองไกไฟฟ้านะครับท่านลูกค้ารุ่นนี้จะเป็นขายดีมากนะครับ เพราะว่าราคาไม่แพงนะครับ ราคาตัวนี้เนี่ยจะตอบโจทย์ลูกค้านะครับ เตียงสองไกไฟฟ้าคืออะไรครับ ก็คือมีสองมอเตอร์นะครับท่านลูกค้ามีหน้าที่แต่ละมอเตอร์เนี่ยมีหน้าที่ในการปรับหลังขึ้นนะครับ แล้วก็ปรับปลายเท้าขึ้น อันนี้เรียกว่าสองมอเตอร์นะครับ ถ้าเตียงไฟฟ้าเริ่มต้นที่หนึ่งนะครับ เรียกว่าหนึ่งมอเตอร์ หรือหนึ่งไกนะครับ ก็คือจะปรับได้แค่หลังอย่างเดียว ถ้าเตียงรุ่นไหนเป็นไฟฟ้าสองมอเตอร์ หมายความว่าก็คือเพิ่มฟังก์ชันขึ้นมาคือในการปรับเข่าได้อย่างนี้นะครับ ท่านลูกค้าขออนุญาตปรับให้ดูเลยนะครับ อย่างเตียงรุ่นนี้จะเป็นเตียงรุ่นสองไกไฟฟ้า ลักษณะก็คือสามารถปรับหลังด้วยไฟฟ้าได้นะครับ แล้วก็ปรับปลายเท้าด้วยไฟฟ้าได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็สามารถปรับหลังกับปลายเท้าขึ้นลงพร้อมกันได้ นี่คือเตียงเรียกว่าสองไกไฟฟ้านะครับ มาพร้อมด้วยราวกันตกนะครับ เป็นราวแบบสไลด์หมอบนะครับ บีบบีบเอาลงนะครับ เมื่อไม่ต้องเมื่อต้องการที่จะไปกันผู้ป่วยนะครับ ก็ให้ดันขึ้น หัวเตียงสามารถถอดได้นะครับ โครงสร้างเตียงแข็งแรงทำจากเหล็กประมาณหน้าสี่นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงาน medical grade เหมาะสำหรับความทนทานแข็งแรงนะครับ ถ้าลูกค้าใช้งานได้ยาวนานครับ ตัวต่อไปที่ผมแนะนำนะครับ เพิ่มขึ้นมาหน่อยครับ จากสองไกเป็นสามไกมอเตอร์นะฮะ หรือเรียกว่ามีมอเตอร์สามตัว ก็จะมีคุณสมบัติดีกว่าสองไกหนึ่ง หนึ่งอย่างนะครับ ก็คือสามารถปรับสูงต่ำได้ด้วยระบบไฟฟ้านะครับ สามารถปรับเตียงสูงอย่างนี้นะครับ ถ้าลูกค้าแล้วก็ปรับเตียงต่ำได้ นอกนั้นเหมือนกันหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์สำหรับผู้ป่วยนะครับ ที่ต้องการขึ้นลงเตียงเอง ลดในการเกิดอุบัติเหตุ ลดในการเกิดข้อเท้าพลิกนะครับ เพราะว่าสามารถนั่งได้เลยครับ โดยในขณะที่เท้าเนี่ยสามารถยังยันพื้นได้อยู่ครับในการขึ้นลงเตียงนะครับ ช่วย safety ผู้ป่วย ตัวต่อไปครับจะเป็นไฟฟ้านะครับ ที่ผมกราบเรียนก็คือในเรื่องของตัวนี้จะเป็นไฟฟ้าสี่มอเตอร์นะครับ ลักษณะของตัวนี้จะตอบโจทย์เลยครับ ก็คือในกรณีที่ลูกค้าต้องการให้เป็นเตียงไฟฟ้าที่นั่งได้นะครับ แบบนี้นะครับ ตามรูปเลยก็จะทำให้การใช้งานตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ ในเตียงในตัวนี้เนี่ยจะมีจุดเด่นนะครับ ก็คือสามารถสามารถปรับในเรื่องของ เตียงตัวนี้นะครับจะมีห้าท่าด้วยกันนะครับ ก็คือแถวนี้จะเป็นขึ้น แถวนี้จะเป็นลงนะครับ สามารถปรับได้ห้าท่านะครับ ท่าแรกจะเป็นศีรษะขึ้น ท่าที่สองจะเป็นเข่าขึ้น ท่าที่สามก็จะเป็นในเรื่องของศีรษะกับเข่าขึ้นลงพร้อมกันนะครับ และท่าที่เอ่อที่สี่ก็จะเป็นในเรื่องของการสูงต่ำของเตียง และท่าที่ห้าก็คือจะเป็นในเรื่อง Trendelenburg หรือ reverse Trendelenburg หรือเรียกว่าท่าหัวต่ำปลายเท้าสูง หรือหรือปลายเท้าสูงหัวต่ำนั่นเองนะครับ ตัวต่อไปครับก็จะเป็นเตียงไฟฟ้านะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นสามมอเตอร์ ตัวนี้จะเน้นในการใช้งานเป็นหลักนะครับ เขาจะมีรีโมทสองตัวนะครับ ท่านลูกค้า ตัวนี้ก็จะเป็นสินค้าที่ขายดีอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ทางร้านนะครับ จะมีรีโมทให้สองตัวครับ รีโมทตัวแรกนะครับ ก็จะปรับได้สี่ท่า รีโมทตัวที่สองก็จะปรับได้เช่นกัน แต่รีโมทตัวที่สองเนี่ยจะมีคุณสมบัติคือสามารถปรับ ท่านี้ได้นะครับ คือ ซี พี อาร์ ไฟฟ้า เรียกว่าท่าช่วยผู้ป่วยฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ยังสามารถล็อกท่าได้ด้วย การล็อกท่าได้มีประโยชน์มากครับ ในกรณีที่เด็กหรือว่า คนไข้หรือว่าคนที่มาเยี่ยมผู้ป่วยนะครับ เผลอไปกดเนี่ยจะทำให้ผู้ป่วยไม่ตกใจนะครับ แล้วที่สำคัญคือสามารถล็อกได้ไม่ให้ผู้ป่วยปรับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการใช้งานเน้นการใช้งานเป็นหลักนะครับ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เลยราวแข็งแรงมาก ตัวต่อไปเป็นตัวไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็คือจะกราบเรียนว่าเป็นไฟฟ้า รุ่น New Technology นะครับ ก็คือลูกค้าต้องการการใช้งานที่หลายฟังก์ชันในในตัวเดียว ตัวนี้จะตอบโจทย์เลยนะท่านลูกค้า เพราะว่าหนึ่งเนี่ยใช้งานได้รีโมทนะครับ ก็คือปรับด้วยไฟฟ้า เนี่ยครับปรับด้วยไฟฟ้าได้นะครับ แบบนี้นะครับ นอกจากใช้ไฟฟ้าแล้วนะครับ ก็ยังสามารถใช้แบตเตอรี่ได้ อันนี้ผมไม่ได้เสียบไฟนะครับ เตียงเตียงก็จะมีแบตเตอรี่ด้วยนะครับ เตียงทุกรุ่นของเราเนี่ยย้ำนะครับว่ามีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ สินค้าที่บริษัทจำหน่ายเนี่ยนะครับ มีแบตเตอรี่ทุกรุ่นนะครับ มีแบตเตอรี่ทุกตัวนะครับ ตัวนี้ก็ปรับจากแบตเตอรี่อยู่นะครับท่านลูกค้า แต่เตียงตัวนี้จะดีกว่าจุดอื่นนะครับ ดีกว่าตัวอื่นทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของ สามารถปรับด้วยระบบมือหมุนได้ บริเวณปลายปลายเตียงตัวนี้ท่านลูกค้านะครับ ยังมีไกลหมุน ใช้ยามฉุกเฉินท่านลูกค้าใช้ในกรณีที่ระบบแบตเตอรี่เสีย ระบบไฟเสียหรือรีโมทมีปัญหาชำรุด แล้วถ้าลูกค้าอยู่ในเตียงสภาพนี้ต้องการให้เตียงปรับอยู่ในท่าหน้าปกติ ท่านลูกค้าจำเป็นจะต้องปรับแมนนวลครับ ก็คือแบบนี้ครับ ปรับเพื่อให้ให้เตียงลง ตัวอย่างนะครับ ก็คือปรับนะครับ หมุนเพื่อให้เตียงลงในท่าระนาบแบบนี้นะครับ เตียงก็จะลงไปเป็นท่าระนาบนะครับ นะครับ เป็นท่าระนาบปกติ หากไม่ใช้ก็ต้องเก็บเหมือนเดิม ต่อไปในเรื่องเตียงตัวสุดท้ายครับ ตัวนี้เป็น The Best Seller เลยครับ เป็นเตียงที่ขายดีที่สุดนะครับ ในบริษัทเลย ตัวนี้นะครับขายดีมาก นะเหตุผลที่ขายดีคือหนึ่งเนี่ย เตียงตัวนี้นะครับก็คือเป็นระบบ central lock นะครับ เป็นราวปีกนกนะครับ แล้วก็ใช้งานได้สองระบบ ก็คือใช้ไฟฟ้าได้ มีแบตเตอรี่นะครับ ที่สำคัญมอเตอร์ของเขาเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์จากประเทศไต้หวัน T-Motion นะครับ เตียงที่ผมนำเสนอมาทั้งหมดนี้นะครับ เป็นมอเตอร์จาก ไต้หวันหมดเลยนะครับ เป็นยี่ห้อ T-Motion ทำไมผมถึงเลือกยี่ห้อนี้ครับ เพราะว่ายี่ห้อนี้มีความใช้งานได้ยาวนาน คุณภาพสินค้าดีกว่านะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือการดูแลรักษาจะง่ายครับท่านลูกค้านะครับ แล้วก็เรื่องเสียงเรื่องอะไรเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ตัวนี้ก็คือง่ายๆครับท่านลูกค้า เตียงตัวนี้นะครับ ปรับด้วยระบบไฟฟ้านะครับ สามารถปรับได้สี่ท่าครับผมก็คือเหมือนเดิมครับ ก็คือปรับหลังขึ้นนะครับ แล้วก็ปรับปลายเท้าขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับท่านลูกค้า แล้วก็ท่าที่สามก็คือปรับหลังกับปลายเท้าขึ้นนะครับ และท่าสุดท้ายคือปรับความสูงต่ำของเตียงขึ้น มาพร้อมด้วยราวปีกนกครับ ราวปีกนกตัวนี้จะเป็นราว medical grade นะครับ ก็คือจะเป็นราวราวปีกนกสี่ตอน ราวปีกนกเนี่ยจะดีกว่าราวยี่ห้ออื่นนะครับ ก็คือหนึ่งเนี่ยเวลาท่านลูกค้าต้องการปลดลงทีละราวเนี่ยสามารถทำได้เลยนะครับ ตัวอย่างเช่น ต้องการเอาราวนี้ลงนะครับ ก็ให้ปลดราวนี้ลงนะ ในขณะที่ราวอันอื่นยังอยู่คงที่นะครับ ตัวนี้ก็จะปลอดภัยกว่านะครับ ก็จะใช้งานได้ง่ายกับผู้ป่วยนะครับ ขึ้นลงเตียงได้ง่ายนะครับ จะได้ไม่ต้องปลดทุกราวนะครับ พื้นเตียงตัวนี้ก็จะจะมีรูรูระบายอากาศแบบนี้นะครับ ช่วยระบายอากาศได้ดี หัวเตียงท้ายเตียงถอดได้นะครับ นี่ก็เป็นภาพของโชว์รูมของร้าน Wannakarn Medical นะครับ ก็อยากจะกราบเรียนเชิญชวนท่านลูกค้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของบริษัทนะครับ ท่านลูกค้าท่านใดที่ยังลังเลหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผลิตภัณฑ์เตียงผู้ป่วย เตียงมือหมุน หรือเตียงรุ่นนะครับ ที่ใช้กับผู้ป่วยเนี่ยโปรดอย่าเกรงใจนะครับ ท่านลูกค้าสามารถติดต่อทางร้านเราได้เลยนะครับ เราจะมีสเปคแคตตาล็อกใบเสนอราคารวมไปถึงในเรื่องของการแนะนำวิธีการใช้งานให้อย่างละเอียดก่อนซื้อนะครับ ที่สำคัญสามารถปรึกษาได้ตลอดครับท่านลูกค้านะครับ มีงบเท่าไหร่เนี่ยเรายินดีจัดให้ราคาตามงบท่านลูกค้าเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมนพรัตน์ผู้จัดการฝ่ายขายนะครับ ก็ต้องกราบขอบคุณท่านลูกค้าที่เมตตาดูรับชมสินค้าคลิปนี้จนจบนะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ